แนวทางหาหลักหน่วยล่างนะครับผมประจำวันที่30ธันวาคม วิธีคิดนะครับใช้หลักแสน1ครั้งหลักหมื่น1ครั้ง หลักร้อย2ครั้งหลักสิบ2ครั้งปิดท้ายบวกด้วย5นะครับ ผลบวกกันได้เท่าไหร่นำไปบวก5ครับ จากรอบนี้นะครับบวกกันได้44นะครับ ผลนำไปบวก5นะครับก็ได้9ตำแหน่งที่ใช้คือ9กับ4นะครับผม ผลที่ได้1 4 4เข้าหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาชุดนี้บวกกันได้51นะครับนำไปบวกเพิ่มอีก5นะครับ ก็ได้6ตำแหน่งที่ใช้คือ1แล้วก็6นะครับผลที่ได้คือ9 1 1ตำแหน่งนี้เข้าหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาชุดนี้บวกกันได้30ครับนำผลที่ได้บวกเพิ่มอีก5ก็เป็น5นะครับตำแหน่งนี้แล้วก็0ตำแหน่งตรงนี้ ผลของรอบล่าสุดนะครับ ออก8 5 5ตำแหน่งนี้นะครับเข้าหลักหน่วยล่าง ก็จะได้3บวก5บวก7 2ครั้ง บวก5 2ครั้งครับปิดท้ายบวกด้วย5ผลบวกชุดนี้ได้เท่ากับ37ครับผลได้เท่าไหร่นำไปบวกเพิ่มอีก5ครับแนวทางของหลักหน่วยล่างนะครับ2ตัว